โห จริงเหรอคะคุณน้าที่จะให้บัตรชมฟรีที่ Live Music Club สามใบ เอ๊ะ นี่เธอไม่อยากจะอยู่เป็นผู้เป็นคนแล้วหรือไงฮะ ถึงจะเป็นทางม้าลายก็ต้องมองถนนบ้างสิ ฟังอยู่หรือเปล่า ไม่เคยมีใครเตือนหรือไง ว่าห้ามเดินคุยโทรศัพท์ระหว่างข้ามถนน ว้าว ถ้าเป็นน้องเป็นนุ่งนะจะจับตีให้เข็ด
เอาล่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ นี่คือการบ้านนะ อย่าลืมเอามาส่งในวันพรุ่งนี้ด้วย
เฮ้ย ตั้งแต่ขึ้นมัธยม การบ้านก็เยอะจริงๆเลย
จะบ่นทำไมวะไอวี
ยายโซล่าคิดได้ไงเนี่ย มาแอบดูพี่เขา ฉันว่าลงดีกว่า เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า
ยายปุ๊ก ยายติ๊ก ในที่สุดฉันก็เห็นแล้วอะเขาเรียนห้องนี้จริงๆ เฮ้ย ติ๊ก เธอดูสิ นางฟังที่ไหน อย่าบ่นหน้าเพื่อน ท่องไว้ บัตรชมฟรีที่ Live Music Club
นี่ทำอะไรกันน่ะทั้งสามคน
ว้าย โอ๊ย เจ็บจัง
ยายโซล่า ฉันบอกแล้ว
ตามไปที่ห้องปกครอง
อะไรอะพวกถ้ำมองเหรอวะ เฮ้ยวีข้างล่างเขามีอะไรกันวะ อุกกาบาตหล่นเหรอ
<laughs> ก็แค่จิ้งจกตุ๊กแกมันหล่น
คาหนังคาเขาขนาดนี้จะแก้ตัวยังไง
หนูไม่มีข้อแก้ตัวค่ะอาจารย์ใหญ่
ก็ดีที่กล้ายอมรับผิด แล้วก็อย่าทำอีก
คือว่าเพื่อนหนูเขาแอบชอบรุ่นพี่ห้องนั้นนะคะ ขอโทษนะคะอาจารย์ใหญ่
ต่อไปนี้หนูจะไม่แอบดูแล้วค่ะ แต่จะไปดูตรงๆเลย
อะไรนะ
อ่ะ ล้อเล่นค่ะ
เฮ้ยวี ไปซ้อมว่ายน้ำกันดีกว่า
เออ ไป ก็ดีเหมือนกันว่ะ เอาล่ะ เราต้องซ้อมกันให้หนัก สัปดาห์หน้าจะมีแข่งนะ
แน่นอนอยู่แล้วเพื่อน
นี่ยายปุ๊กยายติ๊ก รุ่นพี่วีน่ะ เขามาว่ายน้ำ
นี่โซล่ารอบนี้ฉันไม่เอาด้วยนะ ทำเหมือน stalker เลยนะ
โห นี่มันของดีโรงเรียนซากุระยายพวกนั้นเนี่ยป๊อตจริงๆ คนอะไรเท่ไม่เกรงใจใครเลยน่ะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบส่งใจให้นิดนิดแต่เธอก็ทำใช่ไหม โอ้โห รูปภาพช็อตที่รุ่นพี่วีกำลังเผลอ น่ารัก พรุ่งนี้จะมีโอกาสอีกไหมนะ ยายโซล่าถ้าไม่ใช่เพราะบัตรคอนเสิร์ตนะ ไม่มีทางที่ฉันจะช่วยทำอะไรแปลกๆแบบนี้
นั่นสิ นี่มันเข้าข่าย stalker เข้าไปทุกทีแล้วนะ เกิดรุ่นพี่เขาแจ้งความน่ะ เธอซวยแน่
ติ๊ก ปุ๊ก วันนี้อาจารย์ใหญ่ไม่อยู่นะจ๊ะ ทางสะดวก
เฮ้ยวี อยู่ๆก็เปิดหน้าต่างดีดยางลงไป มีอะไรวะ
เปล่าหรอกเพื่อน ฉันก็แค่ไล่จิ้งจก โอ๊ย พี่วีนะพี่วี ร้ายกาจที่สุด เออ ประโยคนั้นเขาควรจะพูดกับเธอมากกว่านะโซล่า
เข็ดหรือยังล่ะแม่ตัวดี
<laughs> ไม่ เห็นแล้วยายปุ๊กยายติ๊ก รุ่นพี่นั่งอยู่ตรงนี้เอง ซ้ายนิดนึง ซ้ายนิดนึง โอ้โห นั่งเล่นเปียโนแล้ว เหมือนเจ้าชายเลย
นี่หล่อนคลั่งรักเขาขนาดนั้นเชียวยายโซล่า
เร็วๆเข้าด้วยนะ ฉันเริ่มจะหนักแล้วเนี่ย เฮ้ย คอแห้งจังเลย ดื่มโคลาสักกระป๋องดีกว่า ขี้เกียจจัง เลื่อนบานกระจก ทิ้งมันตรงนี้แหละ โอ้ยจะแม่นไปแล้ว เต็มเต็มกลางหัวเลย
ก็สมน้ำหน้าแล้วยายเพื่อนตัวแสบ
นี่เธอ ชื่อโซล่าสินะ อุ๊ย แสดงว่าใส่ใจ ขนาดไปสืบชื่อมาเลย เขาลือกันให้ทั่วโรงเรียนต่างหาก ว่าเธอน่ะ คอยตามเป็น stalker ฉัน อ้อ แล้วก็รูปภาพที่ถ่ายไว้ในมือถือ ลบออกให้หมดนะ ถ้าไม่อยากให้ฉันไปแจ้งความ ไม่หมดไม่ได้หรอคะ เสียดาย ไม่ได้ ไหนดูสิ ลบจริงหรือเปล่า ลบหมดแล้วค่ะ ไม่ต้องมาบีบน้ำตาจระเข้ เฮ้ย พ่อ พี่ ผมน่ะ กลุ้มใจจริงๆ ที่โรงเรียนมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งคอยตามติด stalker ผมตลอด
อะไรกันวะเจ้าวี มีเด็กผู้หญิงเข้ามาชอบก็ดีแล้วไง
ฮ่าฮ่าเอ็งมันหล่อได้พ่อก็แบบนี้แหละ
เลิกหัวเราะเลยพ่อ มันไม่ตลกเลยนะ เรื่องแบบนี้น่ะ
แหมแหมเองก็ใจเย็นๆ เด็กผู้หญิงคนนั้นเขาอาจจะแค่แอบชอบเอง
หรือว่าเขาไม่น่ารัก เอ็งถึงได้หงุดหงิดแบบนี้ เลิกขี้เก๊กเถอะไอ้ลูกชาย เดี๋ยวก็หาแฟนไม่ได้หรอก
พูดถึงยายนั่น น่ารักไหม เฮ้ยนี่ แล้วทำไมพอฉันนึกภาพแล้ว ฉันต้องหน้าแดงด้วยวะ
อ้าวไอ้นี่ก็มีใจให้เขาเหมือนกันนี่ เฮ้ย คุยกันสนุกสนานเชียวนะ หมดเวลาแล้วเว้ย
นี่มันไอ้พวกที่มาเก็บค่าคุ้มครองนี่พ่อ
พวกแกมีอะไรอีกมาทำไม ฉันบอกแล้วว่าไม่ให้
ทำงานพาร์ทไทม์จนค่ำเลยเรา ได้ดื่มชาเขียวเย็นๆนี่มันชื่นใจ อ้าว ไงมีเวทีมวยอยู่ตรงนี้ได้ เอ๊ะ หรือว่าที่นี่จะเป็นอู่ของรุ่นพี่วี เอาล่ะกำลังหาที่ทิ้งกระป๋องอยู่เลย โอ้โห ฉันก็แม่นเหมือนกันนี่นา
น้อยยายนี่เป็นแค่เด็กผู้หญิง เผลอแบบนี้ก็หวานหมูสิวะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ แม่สอนไว้ว่าถ้าจะเตะผู้ชายให้เตะจุดสำคัญ เอาละค่ะ เรียบร้อย พี่วีคะ เดี๋ยวหนูไปแจ้งความให้นะ บ๊ายบาย
เฮ้ย เด็กคนนี้แจ่มว่ะ
ก็นี่แหละพี่ยายเด็กโซล่าที่ผมพูดถึง เดี๋ยวหยุดก่อนโซล่า มาโรงเรียนแต่เช้าเลยนะ อ๋อ หนูไม่ได้ขยันหรอกนะคะ มาลอกการบ้านเพื่อน เธอนี่มันจริงๆเลย เมื่อคืนขอบคุณนะ เปลี่ยนจากคำขอบคุณเป็นอนุญาตให้ถ่ายรูปได้ไหมคะ เอานี่ไป อะไรอะคะพี่วี ซองผ้าป่าเหรอ บ้าน่ะ ตอนเลิกเรียนแล้วค่อยแกะดู อะไรกัน แกะตอนนี้ไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีสมาธิเรียน โอเคค่ะ ชัยโย ฉันดีใจ ดีใจที่สุดเลย อะไรของนางเนี่ย เห็นกระโดดโลดเต้นอยู่นานแล้วนะ
ก็ตั้งแต่อ่านจดหมายนั่นน่ะ
โซล่าปะกลับบ้านกระโดดอยู่ได้ เอ๊ะ นี่หรือว่าพวกเขา
เฮ้ย เชื่อเขาเลยยายนี่ตามตื้อจนได้จริงๆเหรอเนี่ย
ขอบคุณนะคะพี่วีที่ยอมคบกันแล้วน่ะ ดีใจขนาดนั้นเชียว จดหมายเนี่ยโซล่าจะเก็บไว้อย่างดีเลย ห้ามไปปีนป่ายเป็นจิ้งจกตุ๊กแกกันอีกนะ รู้ไหม
ได้ดื่มชายามบ่ายแบบนี้เนี่ย มันดีจริงๆเลยนะยายปา
จ้ายายจี๊ด มื้อเนี้ยฉันเลี้ยงเอง มามาผู้หมวดชัยยศ เรามาเติมพลังกันก่อน
ดูมีไฟเหมือนทุกวันเลยนะครับ ผู้กองเอมอน
แน่นอนสิหมวด บ่ายนี้พวกเราต้องออกไปตรวจพื้นที่อีกนะ นี่นี่ยายจี๊ด เธอดูนั่นสิ
ก็ตำรวจไง มีอะไรเหรอ
นั่นน่ะ ไม่ใช่ตำรวจธรรมดา แต่เขาคือชายในฝันของฉัน
เธออยากได้เขาว่างั้น
ใช่ ฉันอยากได้เขาเป็นแฟนน่ะ เธอช่วยแนะนำทางให้ฉันหน่อยสิ
นั่นน่ะ คือผู้กองเอมอน ถึงฉันจะรู้มาว่าเขายังโสดอยู่ก็จริง แต่เขาน่ะ บ้างานมากเลยนะ
มันจะต้องมีสักทางสิ ที่จะทำให้ฉันได้ไปใกล้ชิดกับเขาน่ะ
<laughs> คุณปารวีเพื่อนรักคะ เคยได้ยินไหม อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ อยากได้ตำรวจเป็นแฟน ก็คงจะต้องไปเป็นโจรแล้วล่ะค่ะ <laughs>
อะไรนะ ทองถูกโจรกรรมไป คุณปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
ผมต้องขอโทษจริงๆครับ ท่านประธาน แต่โจรคนนี้รู้เส้นทางภายในของเราทุกอย่าง มันจึงเอาทองออกไปได้อย่างง่ายดายครับ
ให้มันได้อย่างนี้สิ แล้วนี่แจ้งตำรวจหรือยัง
ตำรวจกำลังมาครับ
จากที่ตรวจสอบดูในภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว ผมก็สรุปได้ว่าโจรคนนี้เป็นแค่มือสมัครเล่นครับ
ผู้กองเอมอนคิดว่าเป็นคนภายในหรือเปล่าครับ
รู้เส้นทางในตึกเป็นอย่างดีขนาดนี้ต้องใช่แน่ๆครับ เออสวัสดีครับคุณผู้หญิงมีอะไรให้เจ้าหน้าที่รับใช้หรือเปล่าครับ
นั่นสิครับ
มีค่ะจับฉันทีฉันคือโจรโจรกรรมทอง เดี๋ยวนะคุณว่าอะไรนะครับ
แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
ยิ่งมองใกล้ๆก็ยิ่งหล่อแฮะ นี่คุณเลิกทำตาหวานเยิ้มสักทีผมขอร้องล่ะ แล้วก็ช่วยให้ความร่วมมือในการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ด้วย ได้เลยค่ะอยากจะถามอะไรฉันล่ะ ทำไมคุณถึงก่อคดีนี้ขึ้นมาครับคุณปารวี เพราะสิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมาค่ะ ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะครับช่วยตอบคำถามตามความจริงด้วย ก็นี่ล่ะค่ะความจริงความจริงในหัวใจเลยล่ะค่ะผู้กองไม่เคยได้ยินเหรอคะอยากได้ลูกเสือให้เข้าถ้ำเสืออยากได้ตำรวจเป็นแฟนก็ต้องมาเป็นโจรค่ะ โอ้ยผมจะบ้าตายนี่ใครเป็นคนแนะนำให้คุณทำอะไรแบบนี้เนี่ย
<laughs> โดนเข้าแล้วไงครับผู้กอง
หยุดขำเลยนะจา ในเมื่อคุณให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ดีมากและไม่หลบหนีทางเราจะให้คุณพักอยู่ที่นี่ก่อนนะคุณปารวี ฉันไม่หนีไปไหนหรอกค่ะเพราะว่าหัวใจของฉันน่ะอยู่ตรงนี้คุณนี่จริงๆเลยรอให้เจ้าทุกข์น่ะกลับมาจากต่างประเทศก่อนเราจะทำการสืบสวนคดีของคุณอีกทีนึง แล้วระหว่างนี้ผู้กองจะมาหาฉันที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ แน่นอนสิเพราะว่าผมเป็นคนดูแลคดีของคุณ ขอบคุณค่ะผู้กองสุดหล่อปารวีถูกใจสิ่งนี้ วันนี้ผู้กองเอมอนจะเข้ามาหรือเปล่านะเราเตรียมอาหารเอาไว้ดีกว่า ต้องเตรียมเมนูไก่เอาไว้เพราะว่าไก่ที่หมดจานยังดีกว่าการที่หมดใจ เป็นไงบ้างจาปกติเรียบร้อยดีใช่ไหม
เธอทำตัวดีมากครับผู้กองไม่มีปัญหาอะไรเลย
สวัสดีค่ะผู้กองเอมอนฉันเตรียมอาหารไว้ให้ด้วยนะคะ เฮ้ยคุณนี่จริงๆเลยตั้งแต่ผมเป็นตำรวจมาผมเพิ่งเคยเจอคดีแบบคุณนี่แหละ นั่งสิคะผู้กองคุยกันแล้วก็ทานอาหารไปด้วยฉันไม่ได้ใส่อะไรลงไปในอาหารหรอกค่ะไม่ต้องห่วง หืมนี่คุณก็ทำอาหารเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหมล่ะคะพอดีว่าฉันจบคหกรรมมานะคะ ทานเสร็จแล้วก็มีโชว์ให้ดูด้วยนะคะนี่ไงคะ <laughs> คุณนี่มัน แต่คุณน่ะก็ไม่น่าเลยผมเสียดายแทนจริงๆถ้าเจ้าทุกข์เขาไม่ยินยอมยังไงก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกค่ะถ้าเจ้าทุกข์เขากลับมาทุกอย่างจะเรียบร้อยเองพูดจาแปลกๆนะครับเหมือนกับรู้จักกับเขาอย่างนั้นล่ะ
เห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวโจรโจรกรรมทองได้แล้วไหนล่ะครับ
ผู้หญิงคนนั้นครับคุณณรงค์ แต่เธอให้การร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีและเป็นคนมามอบตัวเองด้วยครับ
แปลกจริงผมขอดูหน้าโจรคนนี้หน่อยเถอะ
เชิญเลยครับคุณณรงค์ ผมเองก็อยากให้คุณได้เจอกับเธอเหมือนกันครับเพราะดูท่าทางเธอน่าจะรู้จักกับคุณดี
ไหนไหนรีบพาผมไปเลย
ผู้หญิงคนนี้เลยครับเธอชื่อปารวี
เฮ้ยนี่ยายปาลูกเล่นอะไรของลูกเนี่ย
<laughs> สวัสดีค่ะคุณพ่อ
นี่ลูกเป็นโจรที่โจรกรรมทองไปงั้นเหรอทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ
เรื่องมันยาวค่ะคุณพ่อเอาเป็นว่ามันเป็นปฏิบัติการของหัวใจ
ผมขอถอนแจ้งความเดี๋ยวนี้เลย ปารวีลูกนี่มันน่าตีจริงๆทำไมถึงทำอะไรพิเรนแบบนี้
อย่าโกรธเลยค่ะคุณพ่อหนูจะบอกคุณพ่อก็ได้ค่ะ หนูอยากเป็นแฟนกับผู้กองเขาก็เลยมาเป็นโจรอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ลูกสาวฉันนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ไม่ต้องงงค่ะคุณพ่อถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ได้ใกล้ชิดกับเขาสิคะ ก็เท่าที่รู้มาน่ะผู้กองเขาบ้างานจะตายไปไม่งั้นจะยังโสดแบบนี้อยู่หรอ <laughs> แต่ผมน่ะยอมใจคุณจริงๆเลยคุณปารวีไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ หมายความว่าถึงไม่ทำขนาดนี้คุณก็ตกลงใช่ไหมคะ
<laughs> ยายปาวันนั้นฉันล้อเธอเล่นนะเนี่ย นี่ถ้าเธอไปชอบสับปะเหร่อเธอไม่ลงทุนยอมเป็นผีไปเลยหรือไง
ฉันชื่อแสนดี เป็นลูกครึ่งกินนารีกับมนุษย์ คุณแม่เฒ่าอุสาเคยช่วยเหลือฉันเอาไว้กลางป่าจากนายพราน ตอนสมัยที่ท่านยังเป็นสาวๆ ฉันไม่รู้ว่าพ่อกับแม่ของฉันเป็นใคร แน่นอนว่าคุณแม่เฒ่าก็รับอุปการะฉันเอาไว้ แสนดีเอ้ย ปีนี้เอ็งอายุครบยี่สิบแล้วสินะ ค่ะ คุณแม่เฒ่า ฟังนะลูก จากประสบการณ์ที่ข้าเป็นหมอดูมา แล้วดูดวงให้เอ็งน่ะ ตอนนี้มันได้เวลาที่เอ็งต้องออกเดินทางเข้าไปในเมืองมนุษย์ เพื่อตามหาเนื้อคู่ในคำทำนายของเอ็งแล้ว เอ๊ะ เนื้อคู่ นี่เผลอแป๊บแป๊บเดียว ถึงเวลาแล้วเหรอคะเนี่ย แสนดี เอ็งเป็นลูกครึ่งกินนารีกับมนุษย์ เอ็งเก็บปีกเก็บหางได้สบายอยู่แล้ว โชคดีนะลูก เราไม่เคยเข้ามาในเมืองมนุษย์แบบจริงๆจังๆเลยนะเนี่ย จะไปเริ่มต้นจากตรงไหน คุณแม่เฒ่าก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งโลมา โลมามันเป็นสัตว์น้ำนี่นา จะส่งมาทำไมกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจดูเรื่อยๆก่อนดีกว่า ขอบคุณมากเลยนะครับลูกค้าที่มาอุดหนุนขนมร้านผม พ่อค้าร้านนี้เขาอัธยาศัยดีจริงๆ วันนี้ออเดอร์เยอะใช้ได้เลย ต้องขยันหน่อยแล้วเรา เฮ้ย เมืองมนุษย์นี่มันร้อนจัง นั่น น้ำนี่นา ขอไปแวะดื่มสักนิดนึง คงไม่มีใครสังเกตหรอกมั้ง หืม ชื่นใจ นี่ถ้าเราไม่ได้มีสายเลือดมนุษย์อยู่ในตัวด้วยอะนะ ก็ไม่รู้จะทนสภาพอากาศแบบนี้ได้หรือเปล่านะเนี่ย เอ๊ะ กลิ่นอะไรน่ะ หอมจังเลย มาจากทางนี้งั้นเหรอ จริงสิ คุณแม่เฒ่าก็บอกอยู่เหมือนกัน ว่าให้เดินตามกลิ่นหอมๆไป สวัสดีครับ คุณลูกค้าจะรับขนมอะไร เชิญเข้ามาเลือกได้เลยครับ ขนม อ๋อ ของกินเล่นของมนุษย์ ว่ายังไงครับ รับขนมอะไรดี เอ่อ คือว่าคุณ ต้องใช่แน่ๆเลยคนนี้ ฉันสัมผัสได้ เอ่อ คุณคะ คือว่าฉัน
คุณเดนคะ เอมี่มารับขนมที่สั่งเอาไว้นะคะ
อ๋อ ได้เลยครับ คุณเอมี่ ยายเด็กนี่เห็นได้อย่างชัดเจนเลย ว่าไม่ได้มาซื้อ เพราะอยากได้แค่ขนมน่ะ หืม ฉันเจอชะนีเขาให้แล้ว
มองอะไรคะป้า อยากได้เขาอีกคนละสิ ก็ต้องเปย์ไหมล่ะ
หนอย บังอาจคุยกับฉันผ่านโทรจิตงั้นเหรอ
ขอบคุณมากนะคะคุณเรนที่ทำขนมอร่อยๆให้กินทุกวัน
ผมยินดีบริการลูกค้าอยู่แล้วล่ะครับ ต่อไปนี้ฉันจะเหมาขนมร้านนี้ทุกวันค่ะ เอ๊ะ อะไรนะครับ
เดี๋ยวนะยายนี่เล่นแบบนี้เลย
<laughs> เป็นไงล่ะ อึ้งเลยล่ะสิ ฉันจะต้องดักหน้าผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาเกาะแกะเขา เอาล่ะ ฉันจะกินขนมเนี่ยแทนข้าวทุกวันเลย เขาเป็นเนื้อคู่ของฉัน เรื่องอะไรฉันจะยกให้คนอื่น แสนดี เธอต้องสู้ เออ วันนี้คุณแสนดีก็เหมาขนมผมเหมือนเดิมเหรอครับ ใช่ค่ะคุณเรน เออ ขอโทษนะครับที่ผมเสียมารยาท คุณเอาไปหมดเนี่ย คุณทานหมดเหรอ หมดสิคะคุณเรน ฉันน่ะกินเก่งนะ ฉายากระเพาะหลุมดำ <laughs> ดูท่าทางคุณเป็นคนตลกอารมณ์ดีนะครับเนี่ย <laughs> ปกติแล้วเป็นคนยิ้มยาก แต่ถ้าเจอคนหล่อมากๆ ก็ยิ้มให้ได้ค่ะ
นี่แสนดี เธอคิดจะกินอะไรแบบนี้ไปตลอดจริงๆนะหรอ
ใช่แล้วนาเดีย นี่คุณแม่เฒ่าเป็นห่วงฉัน ขนาดต้องให้เธอมาดูเลยเหรอเนี่ย
แต่ขนมเนี่ยขนาดร่างกายมนุษย์เคยกินแท้ๆ ถ้ากินมากๆ ยังเป็นโรคต่างๆได้เลยนะ แล้วนับประสาอะไรกับร่างกายของกินนารีที่ไม่เคยกิน
นาเดีย คิดจะจีบพ่อค้าก็ต้องอุดหนุนของที่เขาขายสิ
เรื่องนั้นฉันก็เข้าใจอยู่หรอก แต่ใช้วิธีอื่นไม่ได้หรอ ฉันเป็นห่วงนะ
ช่างฉันเถอะน่า
ให้ตายสิ เธอนี่มันเป็นกินนารีที่ดื้อจริงๆ คอยดูเถอะ แล้วเธอจะรู้สึกแสนดี
โห ยังสาวอยู่แท้ๆ น็อกกลางดึกแบบนี้ เธอเป็นอะไรคะคุณหมอ
คนไข้มีอาการความดันขึ้นสูงครับ แล้วเธอก็มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงมาก คงต้องสั่งห้ามกินเบเกอรี่
เป็นยังไงล่ะแสนดี ฉันเตือนเธอแล้ว
โธ่อย่าซ้ำเติมได้ไหมนาเดีย ฉันกำลังเครียด ฉันจะทำยังไงดี ในเมื่อตอนนี้ฉันกินขนมเขาไม่ได้แล้ว
ก็แบบที่ฉันเล่ามานี่แหละยายนั่นตั้งใจจะพิชิตใจนายให้ได้ ถึงได้กินเบเกอรี่ของนายจนน็อกเข้าโรงพยาบาลแบบที่เห็น นายเรน นายต้องรับผิดชอบนะ เขาลงทุนทำขนาดนี้ ถ้านายไม่รับรักเขาก็ไม่รู้จะพูดยังไง
เป็นอย่างนี้นี่เอง สาเหตุที่คุณแสนดีมาเหมาขนมผมทุกวันเลย โหยเครียดอะทำยังไงดี นี่ฉันไม่น่าปล่อยให้ยายนาเดียไปพูดให้เลยอะ แล้วถ้าเกิดเขารู้ว่าฉันเป็นลูกครึ่งกินนารี แล้วเขารังเกียจหรือกลัวฉันล่ะ โหยแสนดีทำยังไงดี คุณแสนดีเป็นยังไงบ้างครับ ผมขอโทษนะ ที่ขนมของผมเป็นสาเหตุ ผมน่ะรู้เรื่องของคุณจากคุณนาเดียหมดแล้ว คุณรู้เรื่องแล้ว คุณเรนก็ยังมาหาฉัน ขอบคุณสวรรค์ที่คุณไม่รังเกียจฉัน ผมไม่รังเกียจคุณหรอกครับ คุณแสนดี ออกจะถูกชะตาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอด้วยซ้ำ ก็เราเป็นเนื้อคู่กันไม่ใช่หรอ ฉะฉันดีใจจนไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะคุณเรน ผมน่ะต้องรับผิดชอบที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ แต่ไม่ใช่เพราะหน้าที่ เป็นเพราะว่าผมเต็มใจครับ คุณเรนคะ ถ้าเรามีลูกกัน ลูกเราก็อาจจะมีปีกบินได้ คุณจะมองว่าแปลกหรือเปล่าคะ ไม่เป็นไรครับ ลูกเราจะได้เป็นซูเปอร์แมน ตั้งแต่คุณเข้ามาความแปลกก็เป็นเรื่องปกติไปแล้ว และแล้วความรักของกินรีสาวกับมนุษย์ก็จบลงอย่างสวยงามนะคะ ชอบคลิปนี้นอกจากกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย